ตอนนี้นะครับ อาจารย์เจี๊ยบเริ่มที่จะ เดินกลับที่บ้านได้แล้วนะฮะ นี่เดินมาจากท้ายหมู่บ้าน ไปเดินไป เขายังมุ่งมั่นเพื่อจะเดินกลับบ้านให้ได้
ตอนนี้ก็ไถได้ยาวขึ้นค่ะ
แปลว่าคนที่ไม่เป็นเลยและอายุ30อัพนี่ก็สามารถ เรียนรู้และเล่นได้นะ
ใช่
ภายใน1อาทิตย์นี่ ยังไงต้องสามารถเดินได้อย่างอาจารย์เจี๊ยบแล้ว
ตอนนี้ก็
เนี่ยแต่ก่อนอาจารย์เจี๊ยบเดินขึ้นเนินไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สามารถเดินขึ้นเนินได้เอง
อันนี้ก็แค่4 วัน
4วันเอง
แต่ว่าวันละประมาณชั่วโมง ค่ะ ฝึกวันละประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แล้วก็ได้เดินกลับบ้านแล้ววันนี้เดินง่ายหน่อย ยังไม่ล้มนะฮะขนาดเดินกลับ
ใช่ค่ะ ก็เริ่มไถได้เร็วขึ้นค่ะ
เขาก็กำลังเดินต่อไปนะครับ ส่วนผมก็เป็นตากล้อง ร้อยเขาถึงบ้าน ใกล้แล้ว ดูสิโชว์การขึ้นเนิน ไม่ล้มนะแต่ก่อนล้มนะฮะ ฟืบ
ลูกสอนมาดีค่ะ ลูกว่าแม่ต้องตั้งเข่าไว้ แล้วก็ย่อตัวนิดนึง
พอถึงหน้าบ้านก็ มีเก้าอี้นั่งรอ ไฟสว่างมาก
หอบ สำหรับใครที่อายุ30กว่าก็ เล่นได้ค่ะ
เล่นได้นะ4วันก็สามารถเดินกลับบ้านได้แล้ว ยังไม่ถึงวิ่งแต่ว่าก็เดินเร็วได้
เดินเร็วได้ไม่ล้มค่ะอาจารย์
โอเค อ่ะถอดรองเท้าครับเวลานั่งทำไงครับเวลาจะนั่งเนี่ย
เวลานั่งเหรอคะก็
นี่เก้าอี้นี่ผมมีไว้ให้เนี่ย
อ๋อโอเค
ชอบนั่งยากๆใช่ไหมหรือยังไง
<laughs> อ่ะอย่างนี้นั่งสบาย
อย่างนี้ลงนั่งสบายเลย
สมมติ เราก็กระดึบสำหรับมือใหม่นะคะ กระดึบอย่างนี้ก่อน กระดึบมันก็จะเลื่อนๆนิดนึงนะคะ กระดึบกระดึบหาจังหวะยังไงก็ได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะรองเท้าให้ล้อมันชนกันมันจะไม่ขยื่นใช่ไหมคะ แล้วก็ให้มันไขว้ล้อหลังไขว้กันอย่างนี้
ครับ
ปึ๊บแล้วก็จับเก้าอี้ปึ๊บ ลากมาใกล้ๆ ปึ๊บ
ก็นั่งได้แล้ว
ใช่ค่ะ แต่ว่าเวลาลุกก็เหมือนเดิม ให้ล้อไขว้กันเหมือนเดิม